เธอนั้นได้เดินเข้ามาดูอาการให้กับลูกค้าในร้านก่อนที่เธอนั้นจะช่วยปฐมพยาบาลในเบื้องต้นให้กับเขาจนอาการดีขึ้นมา
興味本位です。
คือในตอนเช้าที่ร้านขายหนังสือแห่งหนึ่งก็ได้มีพนักงานในร้านสองคนคอยนั่งดูแลลูกค้า
留学先ってメモじゃない。
แต่ว่าจะมีพนักงานคนหนึ่งซึ่งเธอนั้นจะชอบเอาหนังสือปกแดงมานั่งอ่านทุกวัน
暇さえあれば読書してるわよね。昔から本読むのか？
จนเพื่อนร่วมงานของเธอนั้นก็อดสงสัยไม่ได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเขานั้นเห็นเธออ่านหนังสือเล่มนี้อยู่เป็นประจำ
うん。フランスの作家さんなんですけど、あるせ
แต่ในระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่นั้นก็ได้มีลูกค้าคนหนึ่งได้มาบอกให้เธอช่วยหาหนังสือที่ระบุไว้ในกระดาษโน้ตให้กับเขาหน่อย ส่วนเธอเองก็ได้พาลูกค้าไปที่ชั้นเก็บหนังสือเล่มที่เขาต้องการ ก่อนที่เธอนั้นจะเอาบันไดขึ้นไปหยิบหนังสือมาให้กับทางลูกค้า
これですね。
วันถัดมาลูกค้าคนเมื่อวานก็ได้มาเช่าหนังสือมานั่งอ่านอยู่ในร้านของเธอแต่ว่าเขานั้นมีอาการเหมือนจะไม่สบาย ส่วนแม่ของเขาที่มาด้วยกันก็สังเกตเห็นว่าเขานั้นเหมือนคนกำลังจะแย่แม่ของเขาก็เลยเดินไปขอความช่วยเหลือจากเธอ ส่วนเธอเองก็รีบมาช่วยดูอาการให้กับเขาก็พบว่าเขานั้นหายใจไม่ค่อยสะดวก
と、廊下までよろしいですか？
ก่อนที่เธอนั้นจะพาเขาออกไปสูดอากาศด้านนอกทางด้านหลังร้านเผื่อว่าอาการของเขาจะดีขึ้นมา วันถัดมาในตอนที่เธอนั้นกำลังหาหนังสือให้กับทางลูกค้าอยู่นั้น ด้วยความบังเอิญลูกค้าคนที่เธอได้ช่วยไว้เมื่อวานก็ได้มาหาหนังสืออยู่ตรงที่เดียวกันกับเธอ ก่อนที่เธอนั้นจะเดินเข้าไปถามถึงอาการของเขาว่าหายดีขึ้นหรือยัง
田辺さん、卒
พอหลังจากนั้นเวลาผ่านไปได้ไม่นานในตอนที่เขากำลังหาหนังสืออยู่ เขานั้นก็รู้สึกแน่นหน้าอกขึ้นมาโชคดีที่เธอนั้นผ่านมาเจอเขาพอดีก็เลยช่วยเขาได้ทันเวลา วันต่อมาเขาก็ได้มาหาเช่าหนังสืออ่านก็พบว่าเธอนั้นกำลังจัดเรียงหนังสืออยู่ พอถึงเวลาร้านใกล้จะปิดเธอนั้นก็ได้เดินมาบอกกับทางลูกค้าแล้วเธอนั้นก็ได้เดินมาบอกให้เขานั้นรออยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหน
まもなく。